ไม่ต้องห้าวกับเขาเขาเจ้าถิ่นอย่าไปห้าวกับเขา โอ้ยเก่งกับเขาจังเลย หวยไม่เอา เขาใหญ่กว่านะ มันซะแล้ว เอาเอาหมวยใจเย็นหมวยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา อย่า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 ไปยุ่งกับเขาอย่าไปยุ่งกับเขา ปล่อยเขาไปเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเขาจัดการกันเองอย่าห้าวเราอะ ไป ห้าวเกิน หนูนี่แหละค่ะที่ห้าวอ่ะห้าวเป้งด้วย หนูนี่แหละ เฮ้ยมีน้องหมาด้วย มีน้องหมาด้วย ทักทายน้องหมาดีกว่า ทักทายน้องหมาดีกว่า สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรครับ ครับหนูชื่อหมวยนะคะ หมวยหกขวบแล้วค่ะหกขวบกว่าแล้ว ดูเหมือนดูเหมือนเด็กอันนี้ดูเหมือนเด็กนะหกขวบกว่าแล้วโอ้ยไม่กัดกันนะไม่กัดกันนะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
ไม่กัดกันนะ
ไม่ค่ะ
เออน่ารักเชียว
มันจะพูดได้ยังไง
มีเพื่อนเจอเพื่อนแล้วน้องหมวยเจอเพื่อนแล้ว นะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะครับนักท่องเที่ยวนะ ที่มาถ่ายรูปนะครับช่วงเย็นๆตอนนี้ประมาณเกือบเกือบหกโมงเย็นนะ ในวันธรรมดานะครับเกือบเกือบหกโมงเย็นนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวพอสมควรอยู่เป็นชาวไทยถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ นะครับต่างชาติก็มีนะเป็นคนจีนก็มีพอมีบ้างนะครับ โอ้ยหยอกกันหยอกกันอย่ากัดอย่ากัดน้องนะอย่ากัดน้องนะหัวอย่ากัดน้องนะ น้องเล่นด้วย น้องเล่นด้วย น้องเล่นด้วยนะคะอย่ากัดกันนะ นะครับน้องไม่กัดเราหมวยจะไปกัดเขา หมวยจะไปกัดเขา
กินนมเนี่ยนั่นไงนั่นไงจะกัดจะกัด
อยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น อยากเล่นอีก หมวยอยากเล่นอีกหมวยอยากเล่นอีกให้น้องเล่นด้วย
อยาก
น้องเล่นด้วย
อยากต้องกันเนี่ย
เออ น้องอยากเล่นด้วย
ไม่บอก
เดี๋ยวเอาหัวพันละพันละพันละออกมาออก เฮ้ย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 นั่นแน่ไปกัดน้องไม่พอใจ
มันไง มันกันแล้วมันกันแล้ว
ขี้รำคาญนะเราเนี่ยหมวย กัดน้องไม่ได้นะ อ่ะไปเล่นกับน้องไปเล่นกับน้องไป
ไม่เอาหนูไม่กัน
เล่นได้น้องเล่นได้น้องไม่ดุหรอก น้องหมวยเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นะครับบริจาคอยู่ น้องหมวยพร้อมกลับบ้านยังลูกหมวยหนูจะเป็นพรีเซนเตอร์อีกนานไหม นะครับเป็นพรีเซนเตอร์บริจาคนะครับสถานค่าสถานบำรุงสถานที่ไหมอีกนานไหมครับกลับบ้านเราดีกว่าไปลูกไป นะไป
หมามอง
ดูให้รอบจัด
นี่ไงหมากัดหนึ่งไง
น้องหมาน่ารัก
พี่ครับหมาชื่ออะไร
น้องหมวยจ้าชื่อน้องหมวยครับ
ทำไมน่ารักจัง
อ้าวน่ารักกันดิก็น้อง
ผู้หญิงตัว
น้องหมวยเป็นผู้หญิงค่ะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ผู้หญิงค่ะ ชื่อหมวยเป็นผู้หญิงไงชื่อชื่อหมวยจะเป็นผู้ชายได้ไงอ่ะผู้ชายก็เป็นอาตีน้อยอ่ะดินะครับอ่ะ
พี่บ้านพี่มีหมาแบบนี้ปะ
ครับก็มีมีครับมีสามตัวครับผม
ทำไมพี่ไม่ออก
นะครับอ่าวันนี้น้องหมวยก็เป็นพรีเซนเตอร์นะครับในการประชาสี่พันนะครับสัมพันธ์นั่นเองนะครับอ่าให้ช่วยร่วมบริจาคนะครับเพื่อพัฒนาบำรุงสถานที่เขาชีจันทร์นะครับณทุ่งทานตะวันนะครับแล้วก็ช่วยบริการบริจาคกันนิดหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้มากอะไรนะนะครับก็ใส่ตู้ลงไปนะครับผม
พี่ไม่ไลฟ์สดเหรอ
นรงบริจาคนะ นะครับก็มีพี่ๆใจดีนะครับบริจาคค่าบำรุงสถานที่ไปนะครับน้องหมวยขอบคุณนะคะ น้องหมวยขอบคุณมากค่ะ ดูอาการใหม่ดูอาการใหม่น้องหมวยเจอเด็กดูอาการใหม่ ดูอาการใหม่ดูอาการใหม่เอาดิลองเข้าไปเล่นลองเข้าไปเล่นดู
อ่าแล้วหมาแล้วน้องหมาจะกัดหมาตัว
คนโตคนโตน้องหมวยไม่กัดน้องหมวยไม่ชอบเด็กอย่างเดียว
ทำไม
ก็ไม่รู้ว่าน้องหมวยไม่ชอบเด็ก
เด็กเคยไปแกล้ง
คือเด็กอะเด็กเวลาเล่นเล่นกับหมาก็จะยื่นยื่นมือไปทันทีไงหมามันก็ตกใจไงถ้าเป็นคนโตจะค่อยๆยื่นแต่ถ้าเป็นเด็กก็ยื่นไปทันทีแล้วหมาเขาตกใจ
อันยำยำยำอันยำยำยำ
นะครับอ่ะน้องหมวยนะครับน้องหมวย bye bye กลับบ้านดีกว่านะจ๊ะนะครับมืดแล้วนะครับมืดแล้วนะครับต้องขี่รถกลับบ้านอีกแว้นๆกับพ่อนะจ๊ะ bye bye จ้า
แฮะ
ดูกันน้องหมวยมาเจอเด็ก
แฮะ
ขู่ในลำคอด้วย
แฮะ ตกใจไปหนึ่งที
เอาหนู กินน้ำค่ะ โอ้ยน้องหิวน้ำ น้องหิวน้ำมากินน้ำหมดก่อนเร็วเดี๋ยวได้กลับบ้าน
อย่าน้ำตาล
นั่นแน่เจอน้องเจอน้อง
อย่ามากัดน้อง
เจอน้องอยากลองเล่นด้วย
อย่า น้ำตาลมานี่อย่ากัด
อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยการนี้อยากเล่นด้วย อ่ะลองไปเล่นกับดูเขา
อย่ากัดนะอย่ากัดนะ
ไม่กัดหรอกดิกหางนี้ไม่กัดหรอก อ่ะอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยโอ๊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 ยพอแล้วพอแล้วเราจะไปกัดเขาน้องหมวย
น้ำตาลมานี่
เราจะไปกัดเขาอาการเราอ่ะโอ้ยดูทำดูทำดูทำ
น้ำตาล
โอ้ยพอแล้วพอแล้วกลับบ้านไปไปไปเรากลับบ้านไป
อย่าไปกัดน้องน้ำไอ้น้ำตาล
ไปเดี๋ยว พอแล้วพอแล้วโอ้ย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 
<laughs>